สวัสดีครับ วันนี้เฮามาดูเปิ้นทำบุญปี๋ใหม่เมืองกั๋นนะครับเปื้อนๆ นี่นะครับผม ขณะนี้เฮาอยู่กั๋นตี้วัดถิ่นในนะครับผม อำเภอเมืองนะครับผม จังหวัดแป้นะครับ วัดสวยงามเลยทีเดียวนะครับเปื้อนๆ นี่นะครับ อุโบสถใหญ่ๆ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเฮาเดินมาดูนะครับผม บรรยากาศนะครับ ตังในเปิ้นก็จะมีพิธีกรรมอยู่นะครับ แล้วก็เข้าไปกั๋นนะเพื่อนๆ โอ้โห วันนี้คนเยอะนะครับ อยู่ในโบสถ์นี่เยอะมากเลยนะครับ บางส่วนก็อยู่ตรงลุ่มนี่นะครับ อยู่ตี้ลุ่มเต็นท์นี่รอนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เข้ามา นี่นะครับ พิธีกรรมตรงไหนนี่จะเป๋นใด เดี๋ยวก็ดูกั๋นนะฮะ
มาเต ภวัตวันตะราโย สุขี ฆายุโก
นี่นะครับผม มีคนอยู่ในนี้เพียบเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ทำบุญทำทานกั๋นนะครับ มีตุงด้วยนะครับ ตุงก็จะเป๋นตุงใส่แบงค์ไว้นะครับ นี่นะครับ ภาพบรรยากาศตังใน ครับ
วัณณัง สุขัญจะ ปะฏิภาณะโต ทีฆะยะสวา โหติ อัตถายะ ปะปัญจะติ ติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวัน
เดี๋ยวเฮาออกไปดูบริเวณรอบๆ ต่อนะครับ นะครับ ข้างบนก็จะเป๋นเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนานะครับเพื่อนๆ เราก็มาดูโดยรอบนะครับว่าเป๋นอย่างไรพ่องนะฮะ ตรงนี้นะครับผมก็จะมีก๋านก่อเจดีย์ทรายนะครับ แล้วก็มีตุงไส้หมู แล้วก็ตุงจักรราศีนะครับ ตรงนี้เลยครับ นี่นะครับ อุโบสถคนบ่ปอนะครับ บางส่วนก็มานั่งอยู่ตรงนอกนี้นะครับผม เนื่องจากว่าพื้นที่นี้กว้างขวางแต่รองรับคนได้บ่เยอะนะครับ ทีนี้เฮาก็มาดูนะครับผม ก็นี่นะครับ มีตุงมีหยังตวยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ มีตุงไส้หมูนะครับ ตุงราศีนะครับ ในก่อเจดีย์ทรายกั๋นตรงนี้นะครับ นะครับผม ก็นะครับ ก็ขอส่งบุญนะครับให้กับเพื่อนๆ นะครับผม ตี้นะฮะ มานะครับ รับชมคลิปวิดีโอนี้ตวยนะครับ ไว้เจอกั๋นใหม่นะครับ ในรอบหน้านะครับ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตเซคำว่าบ๊ายบายก่อนนะครับ นะ เสร็จแล้วพิธีกรรมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปตี้อุโบสถกั๋นต่อนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ